สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าแอนซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวแล้วก็แอบสปอยเนื้อหาบางส่วนไปนะครับ ผมจะวิเคราะห์ทั้งเรื่อง ซึ่งแน่นอนว่าสปอย1,000,000%ครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นการหยิบยกเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์มาสปอยหรืออาจจะทั้งหมด ซึ่งเป็นเนื้อหาสำคัญมากๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครที่ดูแล้วงง ผมจะพยายามวิเคราะห์ในมุมที่ผมนั้นเข้าใจ ให้ทุกคนนั้นฟังไปด้วยกันนะครับผม โอเค ถ้าใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าใครหลายๆคนเนี่ยก็ยังงงอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆนะครับผม เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับผม มันเป็นเพียงแค่ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอในตอนเด็กๆนะครับ ได้เจอเหตุการณ์สะเทือนขวัญ และมันก็จะปะติดปะต่อว่าทำไมต้องมีปีศาจกวางในเรื่องนี้ด้วย เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่แอนเนี่ยเธอยังเป็นเด็กอยู่ และพ่อของเธอเนี่ยขับรถชนกวางครับ แต่มันก็ทรมานมาก พ่อของเธอจึงลงมาจากรถ และจัดการมันด้วยปืน ซึ่งแอนเนี่ยก็จำภาพฝังหัวเอาไว้ นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่สะเทือนใจเธอตั้งแต่ในวัยเด็กแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของเธอนะครับก็ได้มาสูญเสียพ่อของเธอไป ในตอนที่แอนแคทย่าเธอเห็นว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเดินลงไปในน้ำเพื่อไปเก็บหมวก อันนั้นเนี่ยหนังให้เราตีความเอาเองนะครับ ผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุเพราะแอนหรือเปล่า ที่ต้องให้พ่อเนี่ยไปเก็บหมวกที่ทะเลให้กับเธอ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เธอสะเทือนใจนะครับ ซึ่งแอนเธอเป็นเพียงแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับ มีชีวิตธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นเด็กที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับแม่เพียงแค่คนเดียว ด้วยแรงกดดันของผู้เป็นแม่ ที่ชอบสั่งให้เธอนั้นไปนู่นไปนี่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแม่ของเธอเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งนั่นก็คือการที่จะซ่อนกุญแจบ้านไว้ใต้กระถางต้นไม้ ซึ่งนั่นมันก็คล้ายๆกับที่นางพยาบาลเนี่ยซ่อนกุญแจไว้ในที่กระถางต้นไม้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นจินตนาการของแอนคนนี้นะครับผม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในตอนต้นเรื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันถูกหยิบชีวิตจริงที่แอนคนนี้นะครับเอาไปปะติดปะต่อจนกลายเป็นเรื่องราวในจินตนาการ ทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงแค่โลกแห่งความคิดนะครับผมอย่างที่บอกไป ส่วนเรือที่แอนพวกนั้นนั้นขึ้นไปอยู่ เพราะว่าแม่ของเธอจะชวนเธอนั้นไปเที่ยวเรือ เธอจึงเก็บมันเข้าไปอยู่ในความคิดด้วยนะครับ ซึ่งเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตัวตนในโลกแห่งความจริงนะครับ แต่เธอสร้างแอคหลุมไว้มากมาย และเอาพวกคนดังดารามาเป็นแอคหลุมของเธอเป็น10 10แอคนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าทุกๆแอนมันเป็นแอคหลุมของเธอหมดเลย หลังจากนั้นแอนเธอก็เริ่มมีอาการซึมเศร้าขึ้นเรื่อยๆครับ แม้ว่าตัวของแม่จะให้แอนเนี่ยไปพบกับหมอ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำให้เธอนั้นอาการดีขึ้นได้ และจบด้วยการคิดสั้นนั่นเอง แต่เธอกลับไม่ตายครับ เธอกลับกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เลยทำให้จินตนาการทั้งหมดที่เราได้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยยันจบเนี่ยเราก็ได้เห็นว่ามันมีกี่แอนที่สู้กันนะครับ และเรื่องราวเนี่ยก็ค่อยๆเผยว่ามันจุดนู้นจุดนี้มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องหลอก เพราะว่าแอนตัวจริง ณ ปัจจุบันเธอเป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นคิดสั้นนะครับ แต่เธอนั้นไม่ได้เสียชีวิต แต่กลับกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันคือจินตนาการหมดเลยนะฮะ ถ้าทุกคนนั้นดูแล้วก็จะรู้สึกว่ามันวนไปวนมาแล้วทำไมมาโผล่เป็นคนนู้นมาโผล่เป็นคนนี้ ซึ่งมันคือโลกแห่งความคิดของเด็กผู้หญิงคนนี้แหละ ที่เธอมีแอคหลุมมากมาย เพราะว่าตัวจริงของเธอเนี่ย เธอไม่ได้อยากอยู่บนโลกใบนี้ครับ เธออยากอยู่ในโลกแห่งความคิดมากกว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยเลยเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่เป็นแอคหลุมที่ต้องไปสู้กันเอง ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะเป็นแอนตัวจริง แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแอนตัวจริงไปเพื่ออะไรฮะ มันเป็นเพียงแค่โลกแห่งความคิดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรในโลกแห่งความคิด ตัวของเธอก็จะมีอาการเกร็ง มีอาการกระตุก แต่เธอนั้นก็ไม่ฟื้นขึ้นมาสักที ซึ่งตัวของคุณหมอก็คือหนึ่งในตัวละครที่ตัวของแอนนั้นสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าในโลกแห่งความจริง แอนตัวจริงเนี่ยเธอได้มาบำบัดกับคุณหมอนะครับ ซึ่งก็คือคุณหมอคนเดียวกัน เอาง่ายๆก็คือเมื่อแอนตัวจริงได้ไปเจอกับเหตุการณ์อะไร มันก็จะเข้ามาอยู่ในโลกแห่งความคิดหมดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีนัยยะของมันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นพ็อปหรืออะไรที่ประกอบฉากเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับตัวของแอนหมดเลย เพราะว่าถ้าดูดีๆเนี่ย มันก็คือสิ่งที่แอนนั้นเคยประสบพบเจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรือ ไม่ว่าจะเป็นหมอ กุญแจที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ ที่แม่ของเธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน หนังสือเล่มนั้นที่เป็นฝีมือของแอนที่แอนนั้นเขียนเอาไว้ ช่วยเธอด้วย แล้วก็เขียนเกี่ยวกับชีวิตที่เธอนั้นไม่อยากอยู่ในโลกใบนี้เลย ซึ่งเธอจะเป็นคนที่ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยเธอเป็นโรคซึมเศร้านะเอาง่ายๆ เธอก็เลยเขียนข้อความพวกนี้ และก็ลาโลกนี้ไป แม้กระทั่งอาวุธที่เป็นกรรไกรหรือปืนที่พ่อได้ใช้ ตอนจบเวติโกก็กลับเอาปืนเข้ามาได้ ตัวละครในเกมอย่างแอนโทนีหรือแม้กระทั่งกวางก็ยังมาเป็นปีศาจกวางได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจินตนาการของแอนนั่นเองนะครับทำไมถึงมีกองถ่ายเนี่ยอยู่ในฉากนี้ ซึ่งในฉากนี้แหละเป็นฉากเจ้าปัญหาเลย ที่หลายๆคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของผมว่า เอ๊ะ ไอฉากนี้เนี่ยทำไมมันมีทีมงานตากล้องแล้วก็คนที่ถือไมค์อะไรเต็มไปหมดเลยทำไมผู้กำกับเนี่ยปล่อยให้ฉากนี้มันหลุดออกมาได้ ตัดต่อได้ไม่เนียนมากๆ ก็ต้องบอกว่าถ้าทุกคนนั้นดูแล้วก็วิเคราะห์ไปทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผู้กำกับเนี่ยไม่น่าจะปล่อยหลุดมาขนาดนั้น ดูจากการแต่งตัวของทีมงานที่ทุกคนได้เห็นนะครับผม อันนี้หลายๆคนที่ไปดูในภาพยนตร์แล้วคงจะได้เห็น เพราะว่าถ้าเป็นทีมงานจริงเนี่ยไม่ได้แต่งตัวดีขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าใครเนี่ยเคยไปกองถ่ายจริงๆ เราจะเห็นว่าทีมงานจริงๆเนี่ยแต่งตัวสบายๆ แต่อันนี้เนี่ยทีมงานในหนังเนี่ยดูแต่งตัวจริงจังมากๆ ราวกับว่าถ่ายทำหนังฮอลลีวูดอยู่เลย เพราะว่าตัวของแอนแต่ละคนเนี่ยตัวจริงๆของพวกเธอเป็นดารา เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับ การที่ทุกคนนั้นอยู่ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกันหมดนะครับ แอบใส่เข้ามานะครับผมไม่ได้หลุดนะครับ คือเพียงแค่ต้องการจะบอกว่าตัวของแอนวีเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง และเคยผ่านเรื่องราวพวกนี้มา แต่ถ้าใครได้ดูตอนจบเนี่ยมันเหมือนจะไม่ได้จบจริงๆนะ เพราะว่าเมื่อแอนนั้นฟื้นขึ้นมาแล้ว ในดวงตาของแอนมันจะเห็นเงาของเวติโกเนี่ยที่อยู่ในตานั้นอยู่ มันหมายความว่ามันอาจจะไม่จบ มันอาจจะมีแอนอื่น หรือสุดท้ายแล้วแอนตัวจริงก็ไม่สามารถหนีออกมาจากโลกแห่งความคิดได้นะครับ ต่อให้เธอเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาจากอาการที่เธอเป็นเจ้าหญิงนิทรา ผมเลยคิดว่า ยังไงเธอก็ต้องวนเวียนอยู่ในโลกแห่งจินตนาการนั้นต่อไป แต่มันจะเหลือตัวละครจินตนาการของเธอเนี่ยใหม่อีกไหม ก็อาจจะมีขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ดูอย่างกรณีของแอนก้อยที่เธอนั้นตายไปแล้ว แต่ว่าก็ถูกเรียกกลับมาใช้อยู่เหมือนเดิม มันอาจจะวนเวียนกันไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นก็ได้ จนกว่าแอนตัวจริงเนี่ยเธอจะฟื้นขึ้นมา ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมเป็นอีกเรื่องนึงที่สำหรับตัวผมเนี่ยไปดูมาแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีประมาณหนึ่งนะฮะ ผมเนี่ยให้คะแนนไว้ 8.5 เต็ม 10 นะครับสำหรับตัวผมแล้วชอบในตอนที่เล่าเรื่องในตอนแรกที่ว่ามีแอนเนี่ยโผล่มาเป็นคนนู้นคนนี้ มันทำให้ลุ้นแล้วก็สำหรับคนที่ชอบดูหนังแล้วก็วิเคราะห์อย่างผมเนี่ยฮะผมก็ให้คะแนนเยอะหน่อยสำหรับบางคนที่ชอบดูหนังแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยเรื่องนี้ทุกคนต้องไม่ชอบเลย แต่คะแนนที่ผมนะหักไปก็คือหลังจากตอนที่จะเฉลยปมเนี่ยนะฮะมันรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยผมแอบง่วงเลยตอนที่เข้าไปดูในโรงนะครับ คือเราเนี่ยพอจะเดาได้ออกแล้วตอนที่พยายามจะเฉลย เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ แล้วยังไงต่อก็คือค่อยๆจบแบบเนิบๆเนิบๆโดยที่ไม่ได้มีอะไรว้าวสำหรับตัวผมเลยคิดว่ามันทำมาตั้งแต่แรกตื่นเต้นมากๆแล้ว ขอจบแบบสุดๆหน่อยได้ไหมขออีกนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้นะครับผมมันก็ตัดจบไปแบบนั้น อันนี้คือที่ผมรู้สึกว่ามันทำมาได้ดีแล้ว ขออีกหน่อยนึงอ่ะผมให้เต็ม10เลย แล้วก็คะแนนอีกบางส่วนที่ผมหักไปก็คือนักแสดงสมทบบางคนนะครับผมยังเล่นได้ไม่ค่อยสมบทบาทเท่าไหร่ และด้วยความที่ว่าแอนหลายๆแอนเนี่ยมันต้องต่อ character กัน เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อย continue เท่าไหร่นะครับผมด้วยความที่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ keep character ของแอนที่เป็นแอนจริงๆเอาไว้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแอนที่แตกต่างกันไป ตัวที่เป็นคนละคนไปเลย แต่วิเคราะห์เส้นเรื่องแล้ว มันคือแอนคนเดียวที่มีความทรงจำเนี่ยค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าต่อให้ผมมาทำคลิปวิเคราะห์นี้แล้ว ก็ยังคงมีคนงงอีก ลองดูสัก 2-3 รอบก็ได้ครับ ถ้าใครไม่เข้าใจ แล้วก็ลองจับประเด็น ผมวิเคราะห์ละเอียดพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฉันเข้าใจ ว่าเธอต้องการจะไปไม่มีสิทธิ์ที่คิดจะรั้งเธอไว้ไม่รู้ทำไมเหตุผลที่เธอต้องไปแต่ว่าใจของฉันนั้นมันต้องการเธออ่อนจะ